สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เรามาส่งของนะครับ ส่งของที่เนี่ยสาขาใหญ่เลยครับเนี่ย ส่งเห็ดเพาะครับอัน ในบักเกาลัดนะครับเมื่อแรงสิเขาไปไล่สดอยู่สำนักงาน แต่ว่าตอนนี้มาส่งของก่อน จานเอ็ดอัน เพิ่นว่าให้พาไปเอารถอยู่โคราชเนี่ยพ่อค้าขายรถได้นี่
ครับผม ใช่สิไปโคราชครับมื้อนี้
อ่า ไปโคราช
พาจอนลอยมาส่งของก่อนครับ
ส่งของก่อนจังไปเฮา
เออ
เพราะว่าต้องกลับมาท่านหาโมงแลงเพราะว่าหกโมงแลงทุ่มหนึ่ง standby สิได้ไลฟ์สดอยู่สำนักงานมื้อนี้ทีมตลกคอยไลฟ์สดมื้อนี้
อ่า ครับผมบ่เกินสามชั่วโมงก็ฮอดแล้ว
เออไป มาไปเดี๋ยวลงมาส่งของก่อนครับพี่น้อง ขออนุญาตครับ ฮอดหม่องส่งของแล้ว มีเห็ดเผาะ กับเกาลัดนะครับ
เอ้ เห็ดเพาะเกาลัดครับเห็ดเพาะยังอยู่
โอ้โอ้
นี่รถสุดท้ายแล้วเด้อครับ
เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดเลยบ่นะกำลังเสื้อผ้าคอยอย่าเบิด
นึกว่ามันเกาลัด
เดี๋ยวเอาเอาตัวมัน
เอานี่หมดบ่เนี่ยเอาไปหมดบ่เนี่ย
บ่บ่ ยังอยู่ดอก เพราะว่าเห็ดเพาะนี่สิมีอยู่ประมาณ สามโลบ่ที่เพิ่นสั่ง หนึ่ง
โอ้เย็นจ่อยๆเลยครับ
สอง
ไม่ได้เห็ดอ่อนๆบ่เนี่ย
แม่น มันฟีดแข็งอะนะอาจารย์
อืม
เอา
โอ้เห็ดอ่อนๆเลย
สามโล เจ้าก็เอาโลหนึ่งว่าแม่นตีไปให้ผู้เฒ่านะ
เออ แม่คอย
เอาตัวนี้เอาไว้ แล้วปลาแดกอีก บักเกาลัดอีกสองโล เอา นี่บักเกาลัดอีกสองกิโล จานไว้ข้างนอกเลยแล้วก็สิแพ็ค เกาลัดสดสองกิโลเห็ดเพาะสามโล นะครับ วันนี้ อันนี้เจ้าหนึ่งอันนี้เจ้าหนึ่งอันนี้เจ้าหนึ่งสามเจ้าครับมาเนี่ย วันไหนส่งให้ทางกรุงเทพฯละนะครับอ่ะ เดี๋ยวส่งของแล้วสิพาอาจารย์แดดไปเอารถอยู่โคราชเดี๋ยวนำไปเบิ่งน้ำกันสิเป็นจังไดเนาะ
ครับผมครับ
โอเคครับ อาจารย์แอดเจ้าผ้าข่อยมาใส่นี่ว่าว่าว่าอันไปเบิ่งรถอยู่โคราชพี่น้อง
ครับ
เพิ่นว่าสิพาไปซื้อรถอยู่โคราชเจ้าผ้าข่อยมาใส่เนี่ย
ปล่อยว่าตาม
ปุ้
จี พี เอสครับมันหลง
ย สามสี่ชั่วโมงแล้วพี่น้องครับ จี พี เอส พาเขามาจะได้ว่าอันไปโคราชมองสิซื้อรถนั่นเขามาป่าอ้อยครับบัด อิหยังก็อยู่อำเภอหยังก็บัดนี่
ตายตาย ฮะ
อำเภออันมองเพิ่นขายรถนั่น มองเพิ่นสิขายให้เจ้านั่น
ไป
เสริงสาง
เทิงสางครับ
ป๊าดที่แรกว่ามาโคราชข่อยสิกลับเมื่อท่านบ่พี่น้องตอนนี้
เขมิ้นเขมิ้นครับ
ตอนนี้เท่าไหร่นี่บ่ายสามห้าสิบเอ็ดสี่สี่โมงละ บ้านสิได้กลับเมื่อไล่สด เมื่อแรงทุ่มหนึ่งทุ่มทุ่มกว่า
แต่ว่านี่หลงแล้วครับตอนนี้หลงแล้ว
โอ้ยจัดเอ็ดกี่ตัวข่อยแล้ว ที่แรกว่ามาโคราชมันก็ว่าบ่ไกลเนาะจากกัน เขาอยู่แถวบ้านไผ่มาโคราชก็ว่าบ่ไกลพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เขาไปทุกที่ตัวแดนละบาดนี่ มีว่าแต่ได้ฮอดปลายทางเลยอีกจักโลก็
เลข
หกสิบกว่าโล
หกสิบโลครับ
ป๊าดเพื่อสิฮอด
หกสิบสามโล
เพื่อสิได้กลับบัดนี่ ตายแล้วเนาะมื้อแลงมีไลฟ์สดซ้ำ จานแอดกี่ตัวข่อยมาแล้วบัดฮะนี่บ่
เลี้ยวเลี้ยวขวายังนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หลอกหลงเลยเนี่ยไปอีกนะ
ขวดนี่บ่ ขวดไอ้ขวดใดอีก
หลง เออจัก
โอ้ยบ่แม่นดอกเว้ย
บะเผา
นี่ขวดทางหน้านี่นี่
เออ
เอาไปเบิ่งพี่น้องเอาเลยโคราชมาเข้าเสิงสางเวลาบาดนี่ห้วยแถลงอิหยังพวกนี้ขวดนี้นี่ขวดนี้
เออ
เอาไปไปเบิ่ง
หมู่บ้านไหนเนาะบัดนี้
ไม่แต่เดินหน้าเรื่อยแล้วบ่ถอยหลังบ่ได้ละเฮาตอนนี้ ขอบ่ย่านนะก็ย่านกลับเมื่อไล่สดนะเพิ่นบ่ทันนั่นล่ะเพิ่นว่าทุ่มกว่าๆเอา ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสามห้าสิบอืมไปดึก เข้าดงเข้าป่าไปตัวทีมเสด็จ
โอ
เข้าไปไสดิ
้ย
บ่ทันฮอดอำเภอเสริงสางอยู่พี่น้อง สี่สี่โมงแล้ว ตายแล้วก่อนสิเมื่อไล่สดทันบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ไปไปทั่วใช่ป่ะ โอ้ตอนนั้นมันคือส่งไก่อยู่
จานแดนกี่ตัวข่อยแล้วบ่ได้อยู่โคราชเพิ่นว่า บาดมาฮอดโคราชเขาว่าอยู่เสริงสางต่อมาอีกพี่น้อง ออกจากโคราชมาเสริงสางอีกบัดนี้เก้าสิบโลพุ่นน่ะ
โอ้ยมันเฮ้ย
ป๊าด เอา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 
ไปทั่วใช่ป่ะ
มันได้มาแล้ว เดี๋ยวสิอัน บอกอันแม่พรอยู่ ประมาณฮอดก็สิสองทุ่มพุ่นเด้อซั่นดอก จากเสริงสางไปอำเภอโกสุมไกลปานใดพี่น้องบัดนี้เราสิตั้ง จี พี เอส เบิ่งอยู่ จากเสริงสางสิไปโกสุมนี่มันสิจักโล แต่ว่าตอนนี้จุดหมายปลายทางพอท่านฮอดอยู่ยังอีกหกสิบกว่าโล สี่โมงแลงแล้ว สิกลับเมื่อไลฟ์สดท่านบ่นี่แม่พรเราว่าให้ทีมตลกไลฟ์สดมื้อนี้เอาไป เพื่อจัดแอดเรากี่ตัวข่อยมาแล้วพี่น้อง <laughs> แต่เจ้าก็กี่ตัวเจ้าของอยู่ มาเบิ่งแต่ที่แรกเนาะเขาเจ้าส่ง จี พี เอส มาให้ให้มาตาม จี พี เอส เพิ่นว่าโคราชโคราชเพิ่นเห็นป้ายโคราชแล้วโคราชอย่างเดียวบ่ได้แต่อยู่พี่อยู่เสริงสางพี่พี่น้องเอามามามา ส่งเห็ดให้เพิ่นเลยล่ะบ่เป็นหยังดอกแต่ว่าเห็ดอยู่ในหลังรถก็ยังอยู่เดี๋ยวนี้ น้ำแข็งละลายเบิดแล้วของข่อย อ่ะ ดึก <laughs> บ่ได้ฮอดไสดอกเฮาตอนนี้อยู่อำเภอหนองกี่พี่น้อง อำเภอหนองกี่ จานแลนขี่ตัวข่อยมา ว่ามาเบิ่งรถเพิ่นสิมาซื้อรถอยู่อำเภออันอยู่อันโคราชพะนะ บาดเขามาเบิ่งแล้วอยู่เสริงสางพี่บาดนี่อุ้ยเบื่อสิฮอด อีกประมาณสี่สิบกิโลสี่สิบกว่า ก็เลยหิวข้าวพากันจอดกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นี่ เพิ่นกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับเดี๋ยวนั่งถ่าก่อน ตอนนี้อยู่อำเภอหนองกี่ พอสิกลับไปท่านอันไล่สดบ่นี่ มาลุ้นกันอีกเทื่อนึง อืม ลัดเขามาปลาอ้อยว่างั้นใครแน่มาสวดอำเภออีหลีโอ้รอดตายแล้ว <laughs> แล้วสดก๋วยเตี๋ยวจักไปต่อ ไปเบิ่งดูรถผู้เจ้าอยากได้มันสิเป็นคันแนวใดมันคืออยากได้คักแท้
ครับ ข่อยย้านข่อยถึกต้มอยู่
โอ้ยเดี๋ยวไปฮอดกับหูพี่น้องครับเอาถ้าเบิ่งนำกันรถเพิ่นเพิ่นสิซื้อสองแสนกว่า จะได้รถปิกอัพไปใส่ อืม คันว่าเพิ่นขายเด้เพิ่นสิซื้ออีกอืม เอาถาไปเบิ่งนำกันพี่น้องสิเป็นแนวใดแต่ว่าตอนนี้กองทัพต้องเดินด้วยท้องก่อนหิวข้าวแห้งแล้ว
แม่นแม่นแม่นกินก๋วยเตี๋ยวนำกันครับ
อืม ฮอดสวยปานใดก็จังว่ากัน กลับเมื่อ กะว่าสองทุ่มฮอดอยู่ดอก คิดว่า ครับบ่ต้องล้างถ้วยนะครับเด้อ
บ่บ่เป็นหยังจ้าขอบคุณ
บ่ต้องล้าง <laughs> บ่ต้องล้างถ้วยไหมค่ะ หิวแห้งพี่น้องมึงที่ล่ะโอ้แซ่บหลายก๋วยเตี๋ยวจังไหนมาแซ่บแต่ก๋วยเตี๋ยว
ดีใจว่ามีปัญหาหยัง
ก๋วยเตี๋ยวหนองกีมันคือแซ่บแต่ซะดิปาดถั่วฝากหมอลำเพชรลำเพลินด้วยนะครับเด้อถ้ามีการมีงานเอิ้นใส่เอิ้นสอยนะครับหมอลำเพชรลำเพลิน ตั้งอยู่บ้านแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ดีขึ้นอย่างค่ะบาง
ครับผม
เคยได้
แม่น
<coughs> มาลำเรื่อยอยู่
เพิ่นเป็นหัวหน้าตลก
เออ นั่งร้องหนองกีเฮาอืมฝากด้วยเด้อครับเด้อ
เอ๊ะเต้ พระเอกหมอลำมากินก๋วยเตี๋ยว
<laughs> หมอลำเพชรลำเพลิน
โอ้ยดี
ครับผม
จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะ
ขอบคุณครับอืม
เหมือนกันค่ะ
เดินทางต่อบาดนี่สิไปเบิ้งรถอยู่อันอำเภออัน ยังก่อเสริงสาง
จ้าจ้า จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับผมฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วโอ้ <laughs> เจ้ากี่ตัวหอยคักโคราชแล้วสันว่าฮอดเสริงสางสวัสดีครับไอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าของรถเพิ่นสิขายให้จานแอดพี่น้องนะครับ โอ้เอาเบิ้งเอาบาทเนี่ย
เพิ่งเอาละ
วีโก้ วีโก้แชมป์เนาะ วีโก้แชมป์ครับพี่น้องครับ
ปีสิบสอง
โอ้ปีสี่สอง
สิบสองสิบ
โอ้ปีสองพันสิบสองอืมสองพันสิบสองครับวีโก้แชมป์ โอ้งามงามงามเหลื่อมยุบๆเลย จานแอดเพิ่นมากหลาย อันเบิ่ง จี พี เอส เบิ่งบ่เป็นว่าซั่นว่าเห็นแต่เพิ่นอ้ายส่งไปให้ว่าอยู่โคราช บ่ฮู้ว่าอยู่อำเภอใดซ้ำบัดนี้ มาฮอดโคราชมาเสริงสาง ป๊าดโธ่ สองร้อยกิโลพี่น้องเอาเบิ่ง
เปิดเลยเปิดเลย
เอาเบิ่งเบิ่งมักบ่เบิ่งเอา ขี่เมื่อได้เจ้าเด้อขอสิเมื่อก่อนเด้อขอสิฟ้าไปไล่สด เพื่อสิฮอดสำนักงาน
มีกุญแจ
โอ้ยังใหม่ๆอยู่ตัวจานนี่ พูดมีจอพร้อม
ครับจอ
ป๊าดโธ่เดี๋ยวขอไปเบิ่งทางบุญก่อน โอ้โอ้เข้าท่าเข้าท่า สมเพิ่นมาไกลอยู่ตัวนี่ สีเดิมๆเลย บางๆเลย สมเพิ่นมาไกลอยู่พี่น้อง เดี๋ยวขึ้นเบิ่งน้ำเพิ่นก่อน ตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงแล้วล่ะ
เอาไว้
สิกลับไปท่านบ่สองทุ่มนี่ ทุ่มกว่าสองทุ่ม อืม
อ๋อจริง
โอ้
เดี๋ยวบ่หลายมันบ่
เอี่ยมๆเลย
จอพวกนี้เวลาถ้าว่าเราไม่ได้ปั๊บปุ๊บเวลาเราวิ่งรถมันจะขึ้นเลย
ไอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเอาบ่ครับหรือมากับรถ
ติดมางี้เลยผมไม่ถอด
บ่
ปล่อยเดิมทั้งคันเลย
ผมผมว่าจะไปใส่ไหมของผมเนี่ยมันไม่มีจอเลยนี่รุ่นผมเนี่ย
เปลี่ยนก็ว่า บักไอ้ บักเล็กมันได้เป็นหมู่กับผมบ่
จัน ให้ควายซะจอนี่
แล้วนี่เวลาเราวิ่งจอมันจะขึ้นเลย
จอไหมขอจะไปใส่รถข่อยไหม
มันขึ้นเลขเลย
เออ
บ่ได้เปลี่ยนนะสิเอา
รถของผมมันเป็นรถอัน <coughs> รถรุ่นธรรมดาไหมครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยธุระแป๊บนึงนะเอาเอานั่นเอา อ๋อ
มันก็เลยบ่มีจอ
ที่มา
แต่ก็ว่าสิซื้อจอใส่บ่ได้ซื้อจักเทื่อตั้งแต่ออกมา สามสี่ ปีแล้วรถคันนี้ อืม มันเป็นอันเดิมๆธรรมดาเอาเบิ่งเครื่องนำ โอ้ปาดโถ่ ของแท้ของแท้ของแท้ โอ้ ของแท้เลยตัวนี้ปันจานจาน
ที่มีตะกาป่ะ
ของแท้เลยจาน เจ้าพ่อของ
แต่รถรถรถวัยรุ่นดิ
เจ้าพ่อของดีแล้วจาน เออ
รถวิ่งแสนสี่
เลือดเลื่อนไม่เท่าไรก็ไอ้
สองสี่
แสนสี่โอ้ เลื่อนไม่แสนสี่ ป๊าดเทอร์โบโหดขนาดเลย ของแท้ตัวนี้ จานแอดเจ้าได้ของแท้แล้ว อืม เอางามก็เพิ่นอยู่ดอกพี่น้องสมมากกวางมาไก่อยู่ดอก ให้เพิ่นเอาซะเพราะได้มีรถใส่ งามงามงาม สะอาดสะอ้านดีทั้งในโอ้สุดยอดเลย นี่
มาก็มาอย่างนี้เด็ด
โอ
มันมันมันปรั้บ มันจัดส่งมา
ครับอันนี้ก็เป็น smart cab ด้วยเปิด cab ได้ด้วยนะครับ เนี่ย โอ้เข้าท่า เป่าถือว่ากัน ซื้อแนวนี่ก็ดีเด้ แต่จานร้อยบัดได้เอาอันป้ายแดงแล้วแต่ที่แรกก็เลย ได้ใส่หนีต่อไปอืม จานแดดเราสิซื้อสดได้เรา เอาคุยโทรศัพท์เสืออยู่บัดนี่
ผมนี่ไหนลูกน้องมันมันเบิกเงิน
สวยงามสวยงามอีหยังเอ๋ลูกน้องเบิ่งขึ้นสิคุยโทรศัพท์นั่นมาเบิ่งรถได้ไปหยังว่าสิเมื่อนี้จากเจ้าเลย <laughs> ว่าสิพาไปไล่สดจังวะ อ่ะโอเคพี่น้องคือสิเอาอยู่ดอกเบิ่งส่งแล้วมักอยู่แม่นบ่
มาดู
เออมักอยู่ก็เอาสั่น
อ่า
ขับเมื่อคนละคัน
ยังเก็บตังค์นั่งนั่งคนเดียวนั่งสงที่สงใจอยู่
ขับคนละคันเฮา สิได้เมื่อจานร้อยก็สิได้ออกสารคามเตนี่เขาบุรีรัมย์เนาะพี่เนาะ
ครับขอบคุณครับตรงมาเลย
เขาบุรีรัมย์ จาก
รถไก่ก็ดิ
ฮะ
ไก่ก็ดิ
สองร้อยกิโลพอแล้ว มันบ่ใกล้แล้วเกือบสามร้อยโลแล้ว เพื่อจังหวัดสารคามจากสารคามไปโกสุมอีก
ตรงไปเลยออกเนี่ยตรงอย่างเดียว
เข้าบุรีรัมย์แล้วก็จากบุรีรัมย์ไปสารคามเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อืมโอเค อ่ะโอเคพี่น้องเดินทาง
ทางที่เป็นขวดตรงนี้
เดินทางเดินทางตอนนี้หาโมงแล้วครับพี่น้องสิฮอดจักทุ่มบุ เพราะว่าแม่พ่อนมาว่านัดกันทุ่มหนึ่งเพื่อสิได้ไล่กันสิประมาณสองทุ่มหมดละ เอาโอเคมันมันจวด